วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ วันนี้เรามาเช็คบ้านค่ะ เหลือรายละเอียดอีกนิดหน่อยค่ะ Three Mountain Home ของเรา วันนี้ช่างเก็บสีนะคะ เอ่อ หน้าต่างวงกลม อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บอีกนิดนึง ยังไม่เสร็จค่ะ เก็บหลังบ้าน หลังบ้านก็เหลืออีกนิดนึงค่ะ ฝ้า ทาสีอีกนิดนึง Three Mountain Home อันนี้กว้างสามเมตรครึ่งหลังบ้าน เทไว้ เพื่อติดแอร์นะคะ Three Mountain Home คิดแบบเองค่ะ ส่ง ตอนแรกจะให้เป็น English Cottage ทำไปทำมาเป็นโมจิมินิมอล อืม นี่นะคะ ให้เห็นภูเขา อืม เหลือปรับพื้นที่นิดหน่อยค่ะ เกลี่ยดิน เพื่อให้เรียบ อันนี้บันไดเข้าบ้านนะคะ ประตูหน้าต่าง เก็บสีแล้ววันนี้ มีม้านั่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้คลีนนิ่งค่ะ คลีนนิ่งระเบียงหน้าบ้าน แล้วเก็บสีนิดหน่อย ล้างทำความสะอาดหน้าบ้านพรุ่งนี้ก็น่าจะจบ นี่หลังบ้าน ฝนกำลังจะมา นี่นะคะ ประตูมีบันไดทางเข้าบ้านหลังบ้านนะคะ ประตู ยู พี วี ซี ของเรา นี่ค่ะ วันนี้เอาตู้เย็นกับโต๊ะเก้าอี้มานะคะ ไปเข้าหน้าบ้านกันค่ะ เข้าหน้าบ้านกันค่ะไฟหน้าบ้านนะคะ ไปเข้าบ้านกันค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ ว้าว ไฟหน้าบ้านตู้เย็นนะคะ ยังจัดของไม่เรียบร้อยค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ เคาน์เตอร์ครัว ห้องน้ำ ทำเสร็จไหม ห้องน้ำ ยังเหลือรายละเอียดนิดหน่อย อ่างล้างหน้า กระจกติดแล้ว อือ มีไฟ ยัง พรุ่งนี้มาเก็บอีกนิดนึงค่ะ เก็บสีอีกนิดนึง เดี๋ยวเคลียร์นิ่งเคลียร์ลิ่งอีกที หน้าต่างวงกลมของเรา เปิดไฟ ว้าว หน้าต่างวงกลมของเรานะคะ ถ่ายไป ว้าว ฟ้าสวย อันนี้ห้องนอนค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอเคลียร์ ทาสีเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาม่านมาติดค่ะ นี่เป็นประตูที่เปิดไปห้องน้ำ นะคะ ทะลุถึงกันค่ะ ห้องน้ำของเรา